สวัสดีกันท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะผมวันนี้นะครับผมก็ มา รีวิวอัปเดตสั้นๆนะผมของ Pet Sim X นะครับผมสภาพกูเพิ่งตื่นเลยครับ <laughs> ก็เดี๋ยวผมจริงๆมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อคืนเช่นเดิม5 ทุ่มตามเวลาเดิมของ Pet Sim เหมือนสัปดาห์ที่แล้วเดทแม่งดีดอ่ะ แม่งอัปเดต2ครั้งเลยนะครับผม ก็เนี่ยผมอัปเดตนี้นะผมก็จะมี Heaven Island นะครับผมมี Pet Collection เพชรใหม่13ตัวไข่ใหม่2ใบแล้วก็ Game Pass 15 เพชร Equip นะครับผมกลับมาแล้ว นะครับผมแล้วก็ Mythical Hunter Pass นะครับผมมันก็จะมี Grand Heaven Chest Interface Update แล้วก็ Balance Overhaul อีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ น่าจะแก้ Bug Fix อีกนิดนึงนะครับผมประมาณนั้นนะครับ โอเคอย่างแรกเลยครับผม Heaven Island นะครับผมก็จะมีรูปร่างหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับผม Heaven Gate นะครับประมาณนี้เลยครับผมแม่งโคตรอลัง ซึ่งกล่องนี้นะผมมีมูลค่าประมาณ ถ้าผมคำนวณไม่ผิดน่าจะ1 ทีป่ะวะผมไม่รู้หน่วยนะ ไม่แน่ใจผมไม่ได้หามาก่อน อันนี้ก็1 ทีนะผมส่วนกล่องนี้เท่าไหร่ กล่องนี้50B นะผมกล่องนี้ 50B กล่องนั้น1 ที โอเคต่อไปก็ interface อัปเดตนะผมก็จะเห็นได้ว่าเดี๋ยวผม warp ให้ดูนะครับ ไป shop ก็ได้อ่ะนี่ไป shop เลย นี่มันจะมีคำว่า Spawn World ขึ้นมานะผมส่วนบอร์ดนะผมได้ตกอันดับเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าอีกไม่นานคาดว่าอีกไม่นานนะน่าจะไต่ขึ้นได้เหมือนเดิม ใช่ แล้วก็ ย้อนกลับไปตรง Pet Collection นะครับผม Pet Collection นะครับผมก็จะเป็นตู้นี้นะผมตู้ฟ้านี่เลยนะผมจริงๆเนี่ย world แรกก็มีนะผมจะเป็นตรงจุด spawn เลยเนาะแต่ว่า ที่เก็บไป <laughs> อยู่ตรงนี้ดีกว่า ก็จะเป็นแนวคอลเลคชันตั้งแต่ไข่ใบแรกยันใบสุดท้ายนะครับผม ยันไอตัวเนี่ยไอตัวเขาเรียกอะไรวะ Exclusive Pet อะใครที่แบบว่าสะสมมาตั้งแต่ patch แรกเลยเนาะ ผมก็มีแค่2ตัวเพราะว่า patch แรก เอาแค่ patch แรกแค่นั้นแหละ ส่วน patch ใหม่ๆผมก็ไม่ได้เติมซื้อละ นะครับก็ใครว่างพอนะครับผมเชิญไปกดตั้งแต่ ไข่ใบแรกได้เลย นะครับ นี่ไข่ใบสุดท้ายเลยเชิญได้เลยครับ แล้วก็13เพชรใหม่นะครับผม ก็จะอยู่ที่ไข่2ใบนี้นะครับนี่เลยEmpyrean Eggs นะครับผมซึ่งทั้งหมดนี้นะผมจะเป็นตัว Epic ทั้งหมดนะครับผมไม่ดิ Epic 3ตัวแล้วก็ตัวนี้เป็น Legendary นะผมส่วนตัวนี้น่าจะเป็น Mythical นะซึ่งผมยังไม่เคยสุ่มได้ไม่ว่าจะมี Game Pass จะ Mythical Hunter แล้วก็ตามนะผมเป็น Forever นะครับผมซื้อมาแล้วนะครับเรียบร้อยนี่เลย Mythical Hunter ซื้อแล้ว แล้วก็ เจ้า stat นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าแม่งเถื่อนพอตัวเลยนะผม Empyrean Stallion นะครับผม 24M นะครับ ถ้าเทียบกับ meta เก่านะผมตัว Phantom Wolf นะผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 18M เนาะก็ ต่างกัน เยอะอยู่นะ ก็ต่างกัน 5M อ่ะนะครับผมก็ ส่วนต่างนี้ก็เอาไปขุดสบายๆเลยนะผม ส่วนตัวธรรมดานั้นก็สามารถเอามาแทนตัวเก่าได้เลยเนาะไอตัว meta เก่านะผม House of Hades นะครับ Super Reverse Legendary นะผมนี่เป็นตัว Epic ผมส่งมาเรียบร้อยนะผมส่วนพวกนี้ก็ ทำฟิลเรียบร้อยแล้วนะครับผมฟิลเรียบร้อยก็จะได้เป็นประมาณนี้นะผม Pegasus Legendary นะครับผม buff ทั้งหมดนี้ก็ยัดมาประมาณนี้ก่อนเพราะว่า ผมก็ต้องเอามาทำคลิปอะเนาะ <laughs> รีบมาทำคลิปไม่ใช่หรอก โอเค แล้วก็โค้ดใหม่ไม่แน่ใจว่าใหม่ยังนะแต่ว่ารอติดตามใน Twitter แล้วกันเนาะ เพราะฉะนั้นก็สำหรับอัปเดตนี้ขอรีวิวสั้นๆจบการรีวิวสั้นๆเพียงเท่านี้แล้วเจอกัน ไปครับไปเรียนก่อนแหละ